ถ้าเราคือคนหนึ่งที่มักบาดเจ็บเพราะคำพูดและการกระทำของคนอื่น ฟังคลิปนี้ให้จบนะคะ การรู้สึกเจ็บปวดจากคำพูดหรือการกระทำของคนอื่น มีสาเหตุตามทฤษฎี NLP ที่ nicky จะพูดถึงวันนี้ คือการให้ความหมายกับสิ่งที่เกิดขึ้น หรือ meaning สมมุติตัวอย่างเหตุการณ์แบบนี้นะคะ เรากำลังนำเสนอโปรเจกต์สำคัญต่อหน้าทีมและผู้บริหาร แล้วมีเพื่อนร่วมงานคนหนึ่งพูดแทรกขึ้นมาว่า นี่เป็นไอเดียที่ไม่ค่อยสมเหตุสมผลเท่าไหร่เลยต่อหน้าทุกคน ทำให้เรารู้สึกเสียหน้า ทั้งเจ็บและอายอย่างมาก ในความเป็นจริงแล้วสิ่งที่คนอื่นพูดไม่สามารถมีผลกระทบต่อคุณค่าของเราจริงๆได้ แต่เป็นเพราะว่าเราเลือกที่จะให้ความหมายในแง่ลบกับคำพูดนั้นให้กับตัวเราเอง เราจึงรู้สึกเสียหน้า เจ็บและอาย วิธีแก้ไขให้เราถามตัวเองว่าสิ่งที่เขาพูดนั้นเป็นเรื่องจริงหรือไม่ หรือมันเป็นแค่ความคิดเห็นของเขา เห็นไหมคะว่ามันอยู่ที่เราว่าจะเลือกให้ความหมายต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและคำพูดที่เกิดขึ้นนั้นยังไง การตั้งคำถามและการเลือกความหมายใหม่หรือ reframing แทนที่จะตอบสนองด้วยความโกรธ ลองตั้งคำถามใหม่เพื่อเปลี่ยนการมองสถานการณ์ เช่น ฉันได้เรียนรู้อะไรบ้างจากสิ่งนี้ หรือฉันจะใช้เหตุการณ์นี้เพื่อพัฒนาตัวเองได้อย่างไร การตั้งกรอบความหมายใหม่จะช่วยเปลี่ยนโฟกัส ปรับให้เราเห็นมุมสว่างที่เป็นประโยชน์ของสิ่งที่เกิดขึ้น แทนที่จะเห็นแค่มุมมืด แล้วรู้สึกแต่ว่าถูกโจมตี คีย์สำคัญของเรื่องนี้คือพลังของการเลือกหรือ power of choice สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการตระหนักรู้ว่าเราคือผู้เลือกให้ความหมายและตอบสนองต่อทุกสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิต เลือกที่จะได้เรียนรู้แล้วพัฒนา หรือเลือกที่จะเจ็บปวดแล้วทุกข์ระทม จำไว้ว่าเราควบคุมไม่ได้ว่าคนอื่นจะพูดหรือทำอะไร แต่เราควบคุมวิธีที่เราจะตอบสนองต่อสิ่งต่างๆได้เสมอค่ะ